ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน๊ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโน๊ตบุ๊ค ASUS นะครับ เป็นตัว K441U นะครับ อาการก็คือตัวลำโพงแตกนะครับ นี่เป็นลำโพงตัวเก่าของลูกค้านะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คือตัวเก่านะครับลำโพง ตรงกรวยกระดาษ แตกนะครับ เสียงแตกทางร้านทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่จะมา test ดูนะครับว่าโอเคเสียงโอเคไหมนะครับ โน๊ตบุ๊คเสียเปิดไม่ติด ลำโพงแตกหรือว่ามีอุปกรณ์เสียก็สามารถส่งมา ซ่อมได้นะครับผมที่ร้าน อาจจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กต้าหาดใหญ่นะครับผม ตามทางเพจได้นะครับ โอเคนะครับเสียงก็ ใช้ได้เลยเสียงดีเลยนะครับ เป็นลำโพง แท้ ตรงรุ่นนะครับผม
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
เสียงดีนะครับ
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่
สนใจนำเครื่องเข้ามาซ่อมได้นะครับ จะอยู่ ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กต้าหาดใหญ่นะครับผม add ID Line เข้ามาสอบถามอาการของเครื่องก่อนได้นะครับผม ขอบคุณนะครับ